หูปลาไหลห้าตังบุกโดน โอ้ยกับปูโอ้ โอ้ โอ้เมืองเมืองเถาหวกมื้อนี้มากลปลาไหลครับผมนี่พอตองนำทีมครับ กับเถาหวกครับผม
ไปหาหู
ไปครับเขาจะลงไปหาหูมันครับผม
หูปลาไหล
<laughs> มุกครับมุก เบิ้งครับไปไปครับ นี่ครับ เบิ้งหูมันครับผม มาครับนายพรานทั้งสองคนครับมาถ่ายถ้ำครับผม
กดสามจริงเลย แล้วไปสามคน
ครับ มารอเบิ้งกับบ่คือหรอกครับนี่มีแต่ผักแกนขมโอ้ใส่ขวหนูเนาะถุงหวกนี่ ถุงหวกว่าสุดเลยครับนี่ผมอำลำครับเบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวตะเคียหา ไปครับ บกม่วงกระโดกโดกครับบกม่วงหน้า ซิมเบิ้งถุงหวก หลายหลาย
มอง
ม่วงขี่กระบอง
มอง
บ่ มาหาหมองไม่ครับผมหมองเก่าบ่คือครับ นำทีมโดยพานหวก อู้นี่ครับเขาว่าหยานางนวลครับเขาหวานหอมๆเลย เออว่าหอมว่ะนี่ครับบีเบิ่งแล้วครับนี่ อืมสมาสิอึดเนาะทองหวก เป็นอาลัมเบอยู่ เต็มเลยครับหยานางนวลพี่ งัดขี่ตะโลกกำลังเบิ่งครับ เห็นไว้แล้วติพอตองเฮ้มาเบิ่ง เอาดาบนะ นี่พอนอครับนี่
อยู่แต่เราต้องคือบ่เห็น
บ่ได้ขุดหนูบ่ได้ขุดหยังนะครับนี่ <laughs> แต่เขามาขุดปลาไหล
นั่นนี่ อยู่หลบ
เบิ่งครับนี่โอ้นี่ครับหูหนึ่ง น่าจะแม่นครับ <laughs> นี่ครับ นายพรานครับผม ขุดต่อไปเฮ้าถงหวก เดี๋ยวข่อยส่งกำลังใจให้ <laughs> นี่ครับโคตรส่งกำลังใจของแท้
โอ้โห ไปพุ่น
แม่นบ่พ่อตอง ครับอู้เบิ่งพุ่นน่ะหูยางไง สุดยอดเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนกันขุดครับผม
โอ้ดีหากินลำบากมาเท่าเว้ย
นี่โอ้พี่เดี๋ยวนี่
ใช่
หูปลาไหล
เบิ่งไทยเห็นคนไหมไทยเห็นคนเอาไล่นอนไหม
คืน
เออ
อะไรคือมีห้อยตีนวะ
โอ้ ปลาไหลไม่ตีนวะ
เออหัวอยู่
เอา
นี่ครับเบิ่งมาขุดปลาไหลครับจะมานบ่นี่ครับ ใช่ขุดงูขุดงูปลาไหลห้าตังบุกโดนโอ้ยกับปูโอ้ย
อะหาไหมเฮ้ยมาขุดขุดว่านี่มันดีๆนี่ไหม
ไหน
แย่แย่นะครับผมแย่อีกระปูตัวห้าเนี่ยครับผมนี่โอ้เบิ่งครับนี่ อีกระปูครับ ขุดปลาไหลทำบักโดนโอ้ยกระปู
เฮ้ยหูไหม
แม่งถงหัวครับพอแจ็คพอตนี่
หู
โอ้
หูแปลนปะ
แปน
เออนั่นแหละ
นะเบิ้งถงหัวพ่อครับนี่
คนยาวออกกันเร็ว
ต่อจากอีกระปูครับ หูใหญ่แปนเมืองเกิงนะครับนี่ ขณะนี้นะครับก็ขุดมาได้ไกลเติบครับผมนี่
หูแม่ไหนมาดิ หูสุดถูกไหม หูหุ่นบ่
อืมขึ้นวะ มันยับขึ้นไหม
เออยับขึ้นมันยับขึ้นมันก็สิบ่ได้ขุดลงเลยเด้อล่ะ เห็นไปพ่อ ล้มในควายนี่ไปเออท่วมในควายเนี่ย
ขุดไรมาแล้วคุณครับคุณขุดไรมาอะไรมาครับมาป่อหูนี่ครับ ใหญ่เง่ากว่ามู เบิ่งครับนี่ น้ำทางรัวๆออกอยู่ได้บ้าง
นี่นะมันออกจากออกจากนี่แหละแต่ว่าสิไปทางไหน อยู่บน
ไกลแล้วทั้งหัว
เนาะขันอยู่มันคือสิ นี่แก
อะไรมันถ้ามีคนเอาเด้ออะไรตัวนี้แต่มีคนเอา บ่เป็นหูแม่งสิหรอก มันไปพุ่นวะ
อืมมาพี่หู
เออน้ำน้ำมา
ดินหมองเขาท่านดีเขาต้อง อุกอักอุกอัก
ว่าเสียงปลาไหล
เสียงปลาไหลก็คักเลย เนี่ยเสียงปลาไหลเด่น นั่นนะกูจะต้องมาแล้วเราขุดไปขุดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าแต่เสียงของกูห้อง กูคือว่าได้ยินเสียงของกูห้องแค่เสีย
กูบ่ได้กูก็กินข้าวมาเหรอที
เสียงปลาไหลแต่มันห้องพูดหูนั้นหยดไปขึ้นพูด เออหูนึงเออ พูดหูนึงก็ลงพูด ตัวมันเห็นบ่นั่นน่ะ
อู้พี่น้องอู้
นำไปเป็นโลเลยตัวปลาไหลตัวเดียวเอาขึ้นน้ำสิแลนขึ้นมาเหมือนขุดแล้วนี่แม่
เอา
เอาพอดังจำเอาหรือเปล่า
เอาก็แล้วแต่มึงเสียเห็นตัวนั่นน่ะ
เอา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 
มึงแลนขึ้นแล้วบ่เนี่ยเอาเอา
อู้
ตัวเป็นโลตัวนี้
อู้เมืองเมืองถงหวกถงหวก อู้ มาตรฐานครับใส่ใส่เบิ้งเบิ้งไว้ถ่ายภาพนี่ไง
นอนห้องกูกูตัวเป็นโลของตัวนี้ มึงห้อยหน่อยหูนี่มึง
อู
จำลงจอกเล้ย
เบิ้งเบิ้งครับนี่ โอ้นะครับตัวบักย่างไงครับผม
นั่งหูหน่อยหน่อยจกหูหน่อย
เข้ามา
โอ้จกมันไม่สิหัน
หน้าตาครับโอ้ มาตรฐานแห้งครับคุณหัวเลย หลังจากได้อีกระปูไป <laughs> โอ้ช็อตเด็ดครับว่างัน
ไหน
ลงข้างล่างพูน นี่หัว
เอาคู่เก่าต่อเอาตัวนี้ออก
บอกว่านี่หูอยู่ทั้งผีอยู่รอสอบ
เนี่ย
หูหน่อยๆนี่แม่เออ ผมมันลงข้างล่างคุณ
โอ้ย
เออ นั่นละน้ำ
แล้วมันสิออกเลย
ผมบอกดอกกูอยู่นี่ ไม่ต้มน้ำมือวันพระ
เฮ้ยหาเอง
โอ้ย
อือกูก็ ขาอยู่ก็สิเป็นบาปกูเยอะเห็นกันโอ้
โอ้ ย
เอาอ่อนเฮานำไปหู้ใหญ่อีกมันมีบ่พ่อตอง
พูดตัวนี้
กูไม่ฟัง
ว่าแม่นนั่นเจ้าของท้องเจ้าของห้องดิ ที่แท้เพิ่นกินข้าวเที่ยงมาแล้วน้อง
อะไรหมด
เบิ่งครับนี่ เฮากำลังจะย้ายไม้ครับ พอตองกับตองหวกไปแล้วเบิ่งครับมองคุด มุนเอเล่ครับผมนี่ ไปครับ ไปมองต่อไปครับผม มองนี้ได้โตใหญ่โตหนึ่งครับ เบิ่งครับเขาว่าหยานางนวลครับนี่ หลายครับบ้านผม ไป เอาหวกเราลงวัดน้ำในสาครับ ไปลองเบิ่ง เลิกบ่ เหยียบบ่หัวปลาคอมาต้มนะ